Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ใส่ไม่ยั้ง เพื่อชาติขยี้พลังประชารัฐ ทำนโยบายตามที่หาเสียงไว้ไม่ได้ นางสาวปิยรัฐ ติยะไพรัช สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติ ระบุว่าจากกรณีเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา กลุ่มเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน ได้เดินทางมากดดันรัฐบาล เพื่อทวงถามนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐได้หาเสียงไว้ก่อนการเลือกตั้ง และไม่เกิดความคืบหน้าใดๆ รัฐบาลควรทำความเข้าใจก่อนว่านโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้ง เป็นสัญญาประชาคม หรือ Social Contract ที่ถือว่าได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับประชาชน เมื่อได้รับเลือกจากประชาชนมาเป็นรัฐบาลแล้ว ไม่มีทางเลือกอื่น นอกเหนือจากต้องทำ เราต้องเข้าใจว่าพรรคการเมืองคืออะไร หน้าที่หนึ่งของพรรคการเมือง คือหน่วยวิจัยและพัฒนา ต้องทำการศึกษาว่าประชาชนต้องการอะไร จากนั้นจึงพัฒนานโยบายออกมา เพื่อนำเสนอประชาชนในการเลือกตั้ง ถ้าจะเปรียบก็เปรียบเหมือนนำเสนอสินค้า เมื่อประชาชนเห็นว่านโยบายเหล่านั้นตอบโจทย์ แก้ปัญหาได้ ประชาชนก็จะเลือกซื้อสินค้าเหล่านั้น เพียงแต่ว่าสินค้าของพรรคการเมืองคือนโยบาย และการเลือกซื้อของประชาชนนั้นใช้บัตรเลือกตั้งแทนการใช้เงิน นางสาวปิยรัตน์กล่าว นอกจากนี้ส่วนตัวเชื่อว่าประชาชนมีความเข้าใจและหวงแหนอำนาจอธิปไตยของตนเองมากขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลชุดนี้ การเลือกตั้งครั้งหน้าการพิจารณานโยบายของประชาชนจะเข้มข้นขึ้นและพรรคการเมืองที่ไม่จริงใจกับประชาชนตั้งใจสร้างนโยบายเหมือนหลอกขายจะไม่มีที่ยืนในสนามเลือกตั้งถือเป็นวิวัฒนาการทางการเมืองที่ดีมากๆที่ประชาชนออกมาทวงถามและขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านรักและหวงแหนอำนาจอธิปไตยของตนเองและนำกรณีนี้ไปเป็นกรณีตัวอย่างสำหรับการตัดสินใจครั้งต่อไป นางสาวปิยรัตน์กล่าวทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ